ตอนนี้ ไม่ไม่ขึ้นดีใช่ไหมขึ้นอะไร แล้วครับขึ้นแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่า
ตัวไหน
ประเทศที่สาม ใช่ หน้านะครับก็เข้ามานะครับ ตัวจากเวียดนามนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกลาโคลาโคลาโคตัวนี้นะครับ
ขึ้นหรือยังวันนี้
เราปุ๊บไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์
นะครับ
แล้วก็ ครั้งนี้นะครับไม่ได้มีว่าวนานาชาติอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่งมานะครับ
ครับ
ถ้าเดินเข้ามาจากฝั่งถนน จะมี ช้างด้านหลังนะครับจะเป็นการแข่งขันว่าว
ยิ่งตัวใหญ่เนี่ยบิ๊กแบ็กก็ใหญ่ไปด้วยนะครับ
บางลูกนี้ต้องฝังลงไปในดินนะครับ พูด
ครับ
นะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่
ครับ แล้วก็นอกจากในงานนะครับ เราก็จะมีจุดเช็คอิน
ถูกต้องครับ คนที่ทำว่าวตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เวิร์กพอยต์มาแล้วรายงานซุปเปอร์ประเทศ
เล่นนะใช่
ถูกต้องครับออกแบบนิดหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นหมดครับ
ครับ
เห็น
โอ้โห ตัวใหญ่ ให้ชมใกล้ๆชิดว่าถูกต้องครับใกล้ชิดที่สุด
ถ้าสนามบินสตูล อย่างว่า
ใช่
นะครับของเรานี่เดินออก เดินอ้อม ไหน ใช่ครับตัวเล่นครับตัว ครับของ
ก็อย่างที่บอกนะคะน้องแม็กเนี่ย กระบอกว่าวเยาวชนโลกนะคะแชมป์โลกตรงนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆแต่เกิดจากการฝึกฝนตั้งแต่เล็กๆ ว่าเที่ยวหรือยังคะเนี่ยถ้าแผน ปีการท่องเที่ยวหรือยังคะ
เราก็พยายามผลักดันมาตลอดนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าครับไหน